อุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำว่ารู้ธรรมหรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายห่อจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันต์ทั้งเงินทองโสภาสุธาคันทั้งแพรพันจิตโอบโรคมิวายจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกข์ไม่มีสาธุสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีและบูชาวัตถุมงคลเพื่อเสริมดวงชะตาให้เป็นมหารวยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีใหม่เทศกาลสงกรานต์ วันสงกรานต์เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตที่พลิกฟื้นกับร้ายกลายดีการดำเนินชีวิตได้รับแสงสว่าง ก็คือวันปีใหม่ของประเทศไทย เป็นปีแห่งความสุขจะได้พบปะครอบครัว เป็นวันรวมญาติพี่น้องนะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ในบ้านจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลและรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่และทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นวันสงกรานต์เนี่ยเป็นปีใหม่ของประเทศไทยการเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ขึ้นปีใหม่ของประเทศไทยเนี่ยต้องเข้าใจว่าการเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่เช่นปีชวดเป็นปีฉลูคือปีนักษัตรใหม่ไม่ใช่พุทธศักราชคือพศใหม่การเปลี่ยนปีใหม่คือนักษัตรใหม่กับพศใหม่พุทธศักราชใหม่เนี่ยนี้จะไม่เหมือนกันเพราะจะค่อมอยู่กันถึงสามเดือนเศษคือการเปลี่ยนปีพศพุทธศักราชใหม่ถือเอาวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีพุทธศักราชใหม่ของทุกปีซึ่งในทางราชการของประเทศไทยเนี่ยได้จัดเปลี่ยนแปลงเมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่เป็นต้นมาเพื่อให้เหมาะสมแก่สมัยสากลนิยมการเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่นั้นจะยึดถือตามแบบโบราณซึ่งปฏิบัติกันมานานแล้วให้ถือวันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศไทย จากปีโชติเป็นปีฉลู เพราะยึดถือจากดวงดาวบนท้องฟ้า ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษเมื่อไหร่ วันนั้นโดยตำแหน่งดาวพระอาทิตย์เป็นมหาอุด ดังคำพยากรณ์ที่ว่าอุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำว่ารู้ธรรมหรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายห่อจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชาขวาพงพันประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันทั้งเงินทองโสภาสุธาคันทั้งแพรพันจิตโอบโรคมิวายจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกไม่มีก็จะถือว่าดูจากดวงดาวบนท้องฟ้าถ้าเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษปีนั้นวันไหนวันนั้นถือว่าเป็นปีนักษัตรใหม่เป็นวันมหาสงกรานต์วันมหาสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลูวันพุธที่ สิบสี่ เมษายนพุทธศักราช พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันพุธขึ้นสี่ค่ำเดือนหกปีฉลูเป็นอธิกามาสปกติวาสปกติสุรทินเป็นวันมหาสงกรานต์นางสงกรานต์ชื่อรากสดสเทวีทรงเผารัตทัดดอกบัวหลวงแก้วโมลาเป็นอาภรณ์พัดสหารโลหิตพาดขวาทรงตีศูนย์พาดซ้ายทรงธนูศิลป์เสด็จสายญาติหลับเนตรนอนหลับตามมาบนหลังสุกรเถลิงศกเป็นจุลศักราช หนึ่งสามแปดสาม วันที่ สิบหก เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกากับ สามสิบเจ็ดนาที สิบสอง วินาทีคำพยากรณ์วันเถลิงศกปีนั้นพ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลายอันไปค้าขายในต่างประเทศต่างๆจะประกอบไปด้วยพัสดุเงินทองและจะมีความสุขเป็นอันมากคำพยากรณ์วันสงกรานต์ปีนั้นท้าวพญาจะได้เครื่องบรรณาการแต่ต่างเมืองและจะแพ้ลูกอ่อนหนักคำพยากรณ์วันเนาปีนั้นลูกไม้จะแพงลาดตระกูลทั้งหลายจะร้อนใจคำพยากรณ์เกี่ยวกับน้ำนักขราชให้น้ำห้าตัวฝนต้นปีกลางปีปลายปีเสมอกันแลคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษศูนย์ชื่อปาปะข้าวกล้าในภูนาจะได้ผลหนึ่งส่วนจะเสียสิบส่วนคนทั้งหลายจะได้ทุกข์ลำบากได้ยากเพราะกันดารอาหารบ้างจะชิบหายเป็นอันมากก็ถึงบอกให้เตรียมพร้อมรับมือทั้งสิบสองราศีเป็นปีที่สองก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับเคยดูฟูลเฮาส์ไหมสู้ๆ 힘내세요 포기하지 마세요 감사합니다 ในการส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลให้บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเคหสถานอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขเสริมและเรียกทรัพย์สินเงินทองนะครับในช่วงวันสงกรานต์เนี่ยให้ทำในวันพุธนะที่สิบสี่นะครับช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีหรือทำในวันพระพฤหัสบดีก็ได้นะครับที่สิบห้าก็คือให้ทำช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับช่วงสองเวลานี้นะให้คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะทำพิธีส่งน้ำพระพุทธพระพุทธรูปในวันไหนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะถือว่าเป็นเกณฑ์การเริ่มต้นที่ดีนะครับและปลอดภัยนะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับเป็นช่วงเวลาจากฟ้าก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้ที่จะทำพิธีการส่งน้ำพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับก็ให้ท่าน เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับจุดธูปสามดอกนะแล้วก็ว่านะโมสามจบนะครับแล้วก็ให้สวดบทสวดมนต์นี้ก่อนนะครับเพื่อขออนุญาตขมามิพันเตขมามิพันเตขมามิพันเตสามจบนะครับแล้วคุณก็ขออนุญาตและขอพรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะข้าพระพุทธเจ้าขอแต่องค์พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพระพุทธเจ้าทำการสรงน้ำพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องด้วยวันสงกรานต์ขอได้โปรดเมตตาประทานพร แปดหมื่นสี่พัน ประการให้กับข้าพระพุทธเจ้าขอให้ครอบครัวของข้าพระพุทธเจ้าอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระเจริญด้วยปัญญาดีปลอดภัยพิบัติทั้งปวงเจริญด้วยโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเข้ามามากมายมีความสุขสวัสดีอันเป็นสิริมงคลด้วยเถิดข้าพระพุทธเจ้าขอพระบารมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้วก็สาธุนะครับพอเสร็จแล้วนะก็ให้ไป รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่นะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะหรือจะไปทำบุญเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาด้วยนะครับดวงชะตามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องควรเร่งสร้างบุญสร้างกุศลถึงจะดีนะครับก็จะมีผลต่อในดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับส่งผลถึงดวงดาวที่โยกย้ายราศีในครั้งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับตั้งแต่ประมาณต้นต้นเดือนเมษายนเลยนะจะมีดาวพระเคราะห์อยู่สองดวงนะครับซึ่งจะมีปัญหานะครับก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์เพราะดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยจะดับนะครับในช่วงต้นเดือนเมษายนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในเรื่องของดาวดับเนี่ยหมายถึงดาวพระเคราะห์ใดก็แล้วแต่นะที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ตั้งแต่ห้าองศานะครับเพราะฉะนั้นดาวเริ่มไม่มีแสงแล้วนะครับเออแต่ถ้าดาวพระเคราะห์ใดซึ่งห่างจากพระอาทิตย์ไปห้าองศาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันเนี้ยถือว่าดาวเริ่มมีแสงเป็นของตัวเองนะครับแต่ถ้าดาวใดถ้าเข้าใกล้เข้าใกล้พระอาทิตย์เนี่ยดับหมดนะครับถ้าดับสนิทแล้วเนี่ยนะในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยก็จะดับก่อนดาวพระดาวพระศุกร์เนี่ยจะดับสนิทเลยนะครับก็คือในวันที่ห้าเมษายนหกสี่และดับไปจะถึงวันไหนนะนะครับดับไปถึงวันที่สิบสองเมษายนหกสี่ นะในดวงชะตาในช่วงนี้นะครับดาวศุกร์เนี่ยก็ยังถือว่าเฉยๆยังอืดๆอยู่นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าดาวศุกร์อาทิตย์เนี่ยยังใกล้เคียงกันอยู่ในเรื่องขององศา นะครับแต่ถ้าจะเต็มที่ดาวศุกร์มีกำลังที่ดีในดวงชะตาก็คือยี่สิบสองเมษายนเป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและดาวพุธเนี่ยดาวพุธก็จะดับสนิทในวันที่เจ็ดเมษายนหกสี่นะครับดับไปถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนหกสี่นะซึ่งเป็นจังหวะที่ดาวพระพุธย้ายราศีด้วยเช่นกันดาวก็เริ่มมีแสงเป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพระศุกร์ดับหมายถึงความรักการเงินจะมีปัญหา นะครับให้ระวังนิดนึงด้วยนะส่วนดาวพุธดับหมายถึงความคิดนะครับปฏิภาณไหวพริบมักมีอุปสรรคติดขัดในช่วงนี้หรือการสื่อสารจะมีปัญหาก็ได้นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะมาพูดถึงดาวดวงแรกเลยนะครับซึ่งจะโคจรย้ายราศีเนี่ยในเดือนเมษายนนะครับก็คือดาวพระพุธจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดาวพุธเนี่ยก็เข้ามาสู่ในภพพันธุเนี่ยในดวงชะตาก็เป็นองค์เกณฑ์นะเพราะองค์เกณฑ์เนี่ยส่งผลในทิศทางที่ดีอยู่แล้วในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับในดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะในช่วงจังหวะชะตาชีวิตในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นชะตาชีวิตที่คุณจะได้ดิบได้ดีนะครับในถิ่นกำเนิดของตัวของคุณเองชีวิตเบื้องต้นเนี่ยมักจะพบกับอุปสรรคติดขัดอยู่ก่อนนะครับแต่ก็จะรับผลดีในภายหลังนะจะได้รับความสนใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่นะครับและที่ดินที่อยู่อาศัย นะครับในดวงชะตาของชาวราศีมังกรเนี่ยนะในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยของเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นที่รู้จักนะครับมีความน่าเชื่อถือที่ดีส่งผลให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะครับและที่อยู่อาศัยเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับในสังคมอีกด้วยนะครับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคเนี่ยเจ้าชะตาก็มักสร้างปัญหาเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับในครอบครัวเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะดาวต่อมาเลยนะครับที่จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วเนี่ยตามกันมาติดๆเลยนะครับก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์ที่จะเดินหน้าเสิร์ชเนี่ยตำแหน่งเป็นป่าเป็นอุจจาภิมุขในวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวศุกร์เข้าสู่ภพพันธุยังไงก็ดีอยู่แล้วเป็นองค์เกณฑ์นะครับก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีในดวงชะตานะชาวราศี มังกรเนี่ยคุณจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากที่สุดนะจะรักและเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน นะของตัวเองในดวงชะตาคุณถือว่าชะตาชีวิตในช่วงนี้นะครับคุณจะเป็นคนที่มีความพึงพอใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะต่างๆและในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับของสวยงามนะจะเป็นบุคคลที่มีความสง่าราศีในตัวเองจะได้รับการนับถือนะครับแล้วก็มีเกียรติยศนะในแวดวงสังคมมีโอกาสมีบุตรที่ดีนะครับแล้วก็จะมี ทรัพย์สินบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยในช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยถือว่าคุณจะมีบุตรบริวารสมาชิกใหม่ๆในครอบครัวนะครับเออในดวงชะตาแต่ก็เป็นเพียงในระดับหนึ่งนะแต่ก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นที่ยอมรับในหมู่สังคมคนทั่วไปด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยบางทีคุณนำงานหรือเอาสิ่งที่รับผิดชอบเนี่ยกลับมาทำที่บ้านด้วยเช่นกันนะดาวต่อมาเลยที่จะย้ายนะครับซึ่งมีความสำคัญกับชาวลัคนาราศีมังกรด้วยเช่นกันก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับเออสงกรานต์ปีใหม่ฟ้าใหม่อะนะฟ้าก็จะเปิดส่งผลให้ชาวราศีมังกรมีสิ่งที่ดีเข้ามา นะครับ โดยตำแหน่งก็เป็นมหาอุด อาทิตย์ย้ายวันที่ สิบสี่ เมษายน หกสี่ เวลาตีสามสี่สิบนาทีก็เข้าสู่ภพพันธุ ชะตาชีวิตในช่วงนี้ถือว่าคุณจะมีโชคในการได้สิ่งของเก่าๆ หรือได้รับทรัพย์สินที่อยู่อาศัยซึ่งปิดบังซ่อนเร้นนะครับในดวงชะตา ชอบทำงานที่สบายตามใจตนเอง โดยมักจะมีงานชิ้นเล็กๆน้อยๆ ก็จะทำได้ผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับ หรืองานใดก็แล้วแต่ที่ซึ่งคุณทำมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว ก็จะรับผลตอบรับที่ดีด้วยเช่นกัน นะครับ ในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะชอบอยู่เป็นส่วนตัวอยู่บ้าง นะครับ ในดวงชะตา แต่คุณก็มีโอกาสที่ดี เจ้าชะตาจะได้รับมรดกนะครับ หรือบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับ หรือมีโอกาสที่มีบ้านต่างถิ่นต่างแดน ก็ส่งผลให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงที่ดีขึ้นด้วยนะ ชาวราศีมังกรนะครับ ในช่วงหลังสงกรานต์ในชาวราศีมังกรเนี่ยคุณจะเด่นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไปสังเกตชีวิตของคุณได้เลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องการงานของชาวราศีมังกร ถ้าคุณติดต่องานโดยมีเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาหรือติดต่องานกับชาวต่างชาติต่างภาษา ซึ่งเป็นผลดีมากนะครับ คุณจะประสบผลความสำเร็จได้รับการสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงานจากชาวต่างชาติที่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณมีเจ้านายเป็นคนไทยอาจจะไม่ค่อยดีในช่วงระยะเวลา สอง เดือนนี้ เพราะไม่ค่อยให้การสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องงานให้กับเจ้าชะตาสักเท่าใดนักนะครับ ดาวต่อมานะครับที่ย้ายราศีก็คือดาวพระอังคาร ดาวอังคารนี้จะย้ายในวันที่ สิบสี่ เมษายน หกสี่ เวลา หกโมงเช้า สามสิบห้า นาที ก็เข้าสู่ราศีเมถุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นชะตาที่การทำงานสิ่งใดก็มักจะพบกับปัญหาอุปสรรคเสมอ แต่ก็กระทำจนประสบผลความสำเร็จ ลาภผลที่ได้รับมานั้นเนี่ยนะครับ มักจะเป็นในลักษณะแบบเป็นทุกขลาภ นะครับ ชอบทำงานแบบลับๆนะ คือในช่วงนี้ลาภะไปอยู่ในภพอารีเนี่ย มีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณนะครับ แล้วก็ในเรื่องของญาติพี่น้องเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะถูกกับเจ้าชะตาสักเท่าไหร่นัก ในช่วงนี้คุณอาจจะอยู่บ้านไม่ค่อยติดก็ได้นะ อาจจะไปนู่นไปนี่ไปนั่น ในเรื่องของความขยันต่างๆเนี่ยบางครั้งคุณก็มักจะขยันเป็นพักๆ นึกจะทำก็ทำ นึกจะไม่ทำก็ไม่ทำ ประมาณนี้นะ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ คือดูแล้วเนี่ยไม่น่าที่จะเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะ เพราะดวงชะตาคุณเนี่ยมีโอกาสมีเกณฑ์ได้เงินแบบลับๆนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินจะรับแบบไหนก็แล้วแต่นะ ถือว่าคุณได้เงินก็โอเคในดวงชะตาของคุณนะครับ หรือสังคมเพื่อนฝูงให้การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือให้ชาวราศีมังกรได้เงินได้ทองก็ได้นะครับ ส่งเสริมเรื่องของการเงินนะ ดาวต่อมาเลยนะครับที่จะย้ายก็คือดาวพุธนะ ดาวพุธเนี่ยจะเดินมนนะในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที ดาวพุธเดินมนเข้าสู่ราศีพฤษภในภพปุตตะ นะครับ ก็ส่งผลให้เป็นชะตาชีวิตให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดดี นะครับ มีความรู้ที่แตกฉานในเรื่องของหลักธรรมธรรมะต่างๆ มีความเข้าอกเข้าใจนะครับ จะมีบุตรหลานที่ฉลาดนะครับ จะมีผลประโยชน์ได้รับรายได้จากในเรื่องของทรัพย์สินเป็นอย่างดีนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยดาวพุธก็มาร่วมกับดาวพระราหู ในเรื่องของสัญญาข้อตกลงเจรจาต่างๆ ให้คุณระมัดระวังไว้นิดนึง ระวังในเรื่องของคำพูด ระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารต่างๆ ต้องอ่านก่อนเซ็นนิดนึง จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับ ในช่วงนี้ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเครดิตความน่าเชื่อถือใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับ รวมถึงในเรื่องของอุปสรรคปัญหาด้วย เพราะอาลีปุตตะ อุปสรรคใหม่ๆนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงด้วยเช่นกันของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ในดวงคุณเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์ถ้าขนาดนี้แล้ว นะชีวิตนะครับสามารถผ่านพ้นได้แน่นอนในดวงชะตาของคุณนะครับ คุณจะต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเพื่อแสวงหาชัยชนะและความสำเร็จในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ เวลา เก้าโมงสามสิบสอง นาที พระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีมีนนะครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของอ่าการติดต่อสื่อสารการเดินทางในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคม อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับ และพระจันทร์ก็จะเพ็ญนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกสี่ เวลา สิบโมงห้าสิบสาม นาทีนะเพราะฉะนั้นพระจันทร์เพ็ญเนี่ยอยู่ที่ราศีตุลอยู่ในภพกัมมะ นะครับ เพราะฉะนั้นชะตาชีวิตในช่วงนี้คุณจะดีเด่นในเรื่องของงาน นะครับ ถือว่าคุณจะเป็นบุคคลเนี่ยซึ่งได้รับเกียรติยศนะครับที่ดีในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่การงาน ทำงานด้วยความเจริญก้าวหน้านะครับ คู่ครองก็จะมีส่วนช่วยสนับสนุนสนับสนุนส่งเสริม ในเรื่องของการงานให้กับเจ้าชะตา ให้ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงที่ดี มักจะได้รับสิ่งที่ดีเข้ามานะครับ ในเรื่องของงาน อันนี้ก็ครบแล้วนะของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องด้วยเทศกาลนะปีใหม่นะครับ สงกรานต์เนี่ยก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนโชคดีประสบผลความสำเร็จสมหวัง ในทุกประการเลยนะครับ สาธุพุทธสังมินะชาริติพระศรีวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังปราสิทธิเตสาธุ ขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการ ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ เงินทองไหลมาเทมาตลอดปีและตลอดไปณบัดนี้เลยนะครับ สาธุ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ